ออมสุชา ฟาดเคราะห์ใหญ่ซีสต์ในรังไข่แตกเลือดออกในช่องท้องต้องผ่าตัดด่วน ทำเอาแฟนๆของนางเอกสาวหน้าใสออมสุชาเป็นห่วงกันใหญ่เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้นำภาพเหตุการณ์ฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ล้มป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนนำมาโพสต์แชร์เรื่องราวลงในอินสตาแกรมเพื่อเตือนภัยสาวๆโดยออมได้โพสต์ภาพมือที่ถูกเจาะสายน้ำเกลือลงในอินสตาแกรม แอท เอ โอ เอ็ม ขีดล่าง เอส ยู เอส เอช เอ อาร์ พร้อมกับเล่าเรื่องราวว่า ภาพเมื่อสี่วันก่อนฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ข้าปวดท้องรุนแรงตอนตีหนึ่งรีบมาโรงพยาบาลทั้งฉีดสีซีทีสแกนตรวจทุกอย่างมาเจออีกวันคือซีสต์ในรังไข่แตกกระจายไม่เคยรู้มาก่อนค่ะว่าตัวเองมีซีสต์เลือดออกในช่องท้องเยอะมากต้องผ่าตัดด่วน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 ตอนนี้ออมเริ่มฟื้นตัวและก็กลับบ้านแล้วค่ะ เลยหยิบโทรศัพท์มาพิมพ์เตือนภัยผู้หญิงค่ะโรคนี้หมอบอกว่าผู้หญิงสิบคนจะเป็นสามคนเลยค่ะอันตรายมากๆเลยหมั่นตรวจสุขภาพกันบ่อยๆนะคะปลอ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เลยนะคะ ซึ่งก็มีแฟนๆและชาวโซเชียลเพื่อนๆในวงการพากันเข้ามาส่งกำลังใจและขอให้สาวออมหายไวๆกันอย่างล้นหลาม